ยำขนมจีนครัวแม่ไอเนี่ยรสชาติดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมเลยนะคะน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของแม่นะคะ
เราก็จะกินได้แบบไม่ต้องมีก้างนะนี่น้ำปลาร้าทีเด็ดอยู่ตรงนี้
อ่ามันต้องมี
มันอร่อยแล้วอะ เราจะมีจับคู่นะคะกินยำขนมจีนของแม่เอ๋คู่ไหนหมดก่อนนะคะคู่ที่แพ้จะเป็นเบ๊พวกเราหนึ่งวัน
เฮ้ยเปลี่ยนจริงที่
ได้
เอ๊
ได้
ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ได้เอไอ้กูได้พี่ได้นะ
ก็คงต้องเป็นกันอ่ะ โอ้ยอยู่ทีมใครอ่ะ
อยู่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่ไอซ์อ่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่งขิงอะไรเยอะอายเขา
และนี่ก็คือรายการที่ทุกคนเรียกร้องกันมามากที่สุดนั่นก็คือไอซัด
แบงค์โซ้ย
อี พี นี้ไอซ์จะพาทุกคนไปดูวิธีทำยำขนมจีนสูตรครัวแม่ไอซ์ในตำนานไปดูกันเลยมาเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแม่เอ๋เนี่ยทำน้ำปลาร้าเนี่ยน้ำขนมจีนอ่ะถ้าเกิดใครนะที่เคยทานยำขนมจีนครัวแม่ไอซ์เนี่ยรสชาติดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมเลยนะคะน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของแม่นะคะ
เปรี้ยวน้ำตาลกับน้ำน้ำปลาร้าใส่ไปเลย
อ๋ออันนี้คือกรองเอาแบบพวกขี้ผงขี้ขุยออกมาแล้วนะ
อันนี้คือส่วนผสมสำคัญในการทำยำขนมจีนของเราคือน้ำปลาร้าเนาะ
คือน้ำปลาร้าไม่ไหวเห็นแล้วอยากกิน แบบนี้เลยแบบนี้เลย
เดี๋ยวเราก็ไปปรุงรสใส่พริกป่นใส่น้ำมะนาวแค่นั้นเองแหละถ้าอยากใส่ผงนัวก็ใส่แต่ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เลยแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
ปลาร้าอร่อยมากนะแม่เนาะ
ไงครับแม่เข้าที่
เรื่องปลาร้านะคะไว้ใจแบงค์บอกเลยว่าเรื่องปลาร้าเนี่ยไว้ใจหน้าไม่ให้แต่ใจรักเวอร์ แบงค์เปล่ากันนะ
กลมกล่อม
เดี๋ยวไปดูกันว่าผักที่เตรียมเตรียมแบบไม่ง่ายแบบเราเลยมาดูถั่วฝักยาวนี่เราหั่นมาเรียบร้อยแล้วก็ผักชีใบเลื่อยที่หอมขาดไม่ได้เลยนะหอมแดงนะยายเนาะหอมแดงอุ้ยคนนี้ค่ะแล้วก็หอมนี่นะ
ถั่ว แล้วก็หอม หอมเด็กเฮ้ย
นี่นิลานะคะตอนที่ขายยำขนมจีนหน้าที่ของเขาคือช่วยปอกหอมค่ะแล้วก็มีไข่ต้มนะคะหมูยอแล้วก็ปลาทูตอนนั้นน่ะที่ไอ้ขายยำขนมจีนน่ะชอบมีคนซื้อน้ำปลาร้าคุณแม่เพิ่มเพื่อที่เขาจะเอาไปกินกับขนมจีนเฉยๆอะแบงค์โอ้ยลูกพูดเองแล้วเราไม่อยาก
หรอ
<laughs> คือแบบเราชอบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวไว้รออนาคตนะแต่ยังไม่รู้นะว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นอาจจะทำเป็นยำขนมจีนก็ได้อาจจะทำเป็นข้าวหมูแดงก็ได้อาจจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ก่อนที่จะไปดูวิธีทำของยำขนมจีนนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปกุ้งถังถอดรหัสสามพี่น้องแล้วก็มีอีกคลิปนึงคลิปครบรอบวันแต่งงานนะคะทุกท่านอย่าลืมไปดูให้ไอซ์กับแบงค์ด้วยนะคลิปนั้นละเรามีสปอนเซอร์ใจดีน่ารักมากๆตอนนี้นะหั่นมะนาวก่อน
อืม ขอไปช่วยแม่ชิมหน่อยน้ำปลาร้าเป็นไงบ้างไม่รู้ หวานไหมล่ะแล้วผู้ช่วยเราไปไหนหมดวันนี้
ผู้ช่วยของเรานะคะน้องป๊อปแฟนน้องเอนะคะจำได้ป่ะคลิปก่อนหน้านี้ คิว แอนด์ เอ ลูกสะใภ้กับลูกเขยอะที่เขาบอกว่าอยากทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเขาไปทำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เขามาเล่าประสบการณ์ทำศัลยกรรมครั้งแรกของเขาทั้งคู่ให้ฟังเดี๋ยวรอดูคลิปนะคะ
เป็นไงเมื่อคืน
พยุงทั้งคืนเลย
หมูใส่พริกแล้วก็ดูน่ากิน
ดูดิ
แล้วแถว
เป็นตุ่มแล้วดูเสื้อเราดิ ปลาทูนะคะทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็หมูยอเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกนะสีต้องออกส้มๆเหลืองๆนะดูสิ
แป้ง
แป้งสาลี
แป้งแป้งทอดก่อน
ปาปริก้า ทั้งเปียกทั้งแห้ง
เดี๋ยวนะดูนะหนึ่งสองสามโอ้ my god นี่ส่วนสะโพก
อุ้ยอ่ะ ไก่ ชิมไก่กันนะครับ ข้างในแบบควันขึ้นเลย อร่อยเหรอแม่ ร้อนอ่ะ
ก่อน
อร่อยยังอร่อยยังอร่อยพูดเหรอ อืม
ขอกรอบก่อนนิดนึง
ขอกรอบวันนี้อีกเหรอ บังหน้าบังหลัง นี่ ตัวใหญ่กว่ามืออีก ปึ๊บ
นี่แกะมันก็หน้าตาเป็นแบบนี้ไง
ก็คือแหวกออกมาแล้วก็เราก็จะกินได้แบบไม่ต้องมีก้างใช่ไหมแม่
เออมันต้องมีก้างเอาออกเลยเนี่ย
เอาไส้เสยอ๋อก้างออก
ออกใส่
ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมเครื่องทำยำขนมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวให้แม่เอ๋เนี่ยสาธิตวิธีทำที่เวลาเรากินกันประจำบ้านอ่ะทำแบบไหนใส่อะไรเหมือนเดิมนู่นนี่นั่นไป
ใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนเนาะ
ใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนน้ำมะนาวเยอะ
น้ำมะนาวอืม
เอ้ยคักๆเลยใช้มือเลยนะบ้านๆเลย้
โอ
บ้านๆเลย
โอ้ผักนี้ชอบมาก
ไม่ชอบกินผักอันนี้อะไรไม่ชอบ
บ้านๆเลยบ้านๆเลยใช้มือเลย
ไม่ไหวแล้วแม่
แต่ว่าไอ้เขาพูดอะไรวะเขาไม่เขาพูดอะไร
ขยัน
มามา
โอ้ยแต่ละหล่อนก็เยอะฉันที่น้ำปลาร้าหายไปเลยเนี่ย
นี่น้ำปลาร้าทีเด็ดอยู่ตรงนี้
น้ำปลาร้าทีเดียว
เอาไปอีกแม่ นัวๆเลย
อย่าบอกสูตรฉันรอก่อน
ใส่ตะพื้ตะพือ เป็น
เอ๊ะไปไหนเอ๊ะอะ
เดี๋ยวก็มา
ลูกมือไม่ไม่อยู่นะใจไม่ดีใช่ไหมแม่
ถนัดสีไม่อยู่
ดูทุกคลิปจะต้องเห็นเอ๊ะอยู่ข้างแม่ตลอด
ได้
เอ๊ะถนัดเลย
ถ้าเขาบอกว่าอร่อยคือผ่านเขาคือจบแล้ว
นี่คือเมนูที่รอกินมากว่าสองปีตั้งแต่โควิดบอกแม่ประมาณ สี่ห้า ครั้งนะฮะแม่ก็ไม่สนใจแต่พอว่าถ่ายคลิปแม่ยอมทำให้ต่อไปนี้
ใช่เพราะแม่เขาอยากแชร์สูตรให้กับคนอื่นด้วยไงแบบเผื่อใครอยู่บ้านเราก็ได้แบบมีเมนูต่างๆแบบทำกินกันอะไรอย่างงี้
อืมชิมสิ ไป
ฝับ
ก็
อืม
อะไรอะอะไรอะ
อ่าอร่อยตรงนี้ได้แล้วมันอร่อยแล้วอะ
อะไรอะ
ไอ้เป็นคนชอบน้ำชุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
น้ำชุ่มชุ่ม
อยากได้ชุ่มๆอยากได้น้ำชุ่มๆใช่
น้ำชุ่มชุ่ม
ไม่อันนี้เพิ่มหน่อยนะมันชุ่มแล้ว
ไหม อ่ะได้ ได้ นี่ใครอยู่ว่างๆทำได้เลยนะแม่ก็บอกแล้วนะวิธีทำอะไรต่ออะไรก็เห็นอยู่
อร่อยปะ
กดกด subscribe ให้ช่องนะคุณครับหน่อยครับบอกสิ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อย
เอออย่างงี้นะแม่ต้องอย่างนี้เลย เดี๋ยวไว้โควิดหายนะเดี๋ยวไอจะให้คนที่เป็นแบบคนดูของเราเนอะเนอะมากินบุฟเฟ่แม่เอ๋กันคือกับข้าวทุกอย่างเนี่ยเป็นฝีมือแม่เอ๋หมดเลยให้คุณตักเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นเดี๋ยวไอทำแน่นอนวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมีจับคู่นะคะกินยำขนมจีนของแม่เอ๋คู่ไหนหมดก่อนนะคะคู่ที่แพ้จะเป็นเบ๊พวกเราหนึ่งวัน
ใช้ขนมจีนที่
เอาอะไรมึงอยากคู่กับใครมึงอยากคู่ใคร
ใครก็ได้หมดอ่ะ
แต่คลิปล่าสุดเขาบอกว่าแบบไม่ต้องเสียใจไปที่แบบบ่นว่าฟอร์มตกอ่ะ
ร้องร้องไห้มาอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
จริงป่ะ
ใช่
อ๋อเรื่องเรื่องความสด
ร้องให้เสียใจ
ใช่ใช่
เสียใจแน่เลย
ใช่เสียใจ
ปลาทูน่ากินมากเลยอะ
ให้แม่เอ๋นะตักขนมจีนแบ่งให้เราอย่างละเท่าๆกันนะจานมันวางเนี่ยมันก็ห้าร้อยกรัมแล้วเดี๋ยวเราลองให้แม่วางไปถึงหนึ่งก่อนพอหนึ่งแล้วมันยังน้อยไปก็เพิ่มอีกห้าร้อยกรัมมาแม่ลองดูนะใครจะเป็นเบ๊ใครเป็นเบ๊กูจะใช้ให้กระจายเลย เอาให้อานะเอาให้แบบเอาให้ร้องไห้อะ
ไอ้พวกเปิดหัวไว้หนักๆเนี่ย
อืมกูจะเป็นอย่างนั้นเลยดิพี่ใครได้ใครได้คู่ไปนี่ฮาเลยกูบอกให้ ใครได้คู่เขาไปนี่ฮากูบอกให้มีแต่ฮาอย่างเดียว
เอ๊ะรู้กติกายังเนี่ย
กะทิไก่อะนะ
เอ้ยกติกา
กา
นี่เอาไป
อีกแม่ เออนั่นล่ะโอ้ยเกินมานิดนึงเอาออกเอาออก
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะอันเนี้ย
เออเอาออกนิดนึงมา
แต่คนเดียวก็อิ่มนะกินไม่หมดหรอก
คนเดียวก็เยอะ
แต่สองคนแป๊บเดียว
นี่มันครึ่งเองไม่เหรอนี่มันครึ่ง
จะไปได้กี่นาที
เอ้ยแต่นี้ไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่จับดีกว่าแต่ว่าทำให้เร็วอย่าอย่าอืดอย่าอืดอย่ายืดใครคือบนก่อนแล้วชนะ
นี่ยังไม่เริ่มเกมเลยกินเลยเหรอ
ตัดกำลังตัวเองก่อนทำอะไร
อ่ะพร้อมแล้วฮะเดี๋ยวเราน้อยออกกัน
ได้
ได้หมดอ่ะ
ว่าใครอยู่ทีมใครตอนนี้เหมือนมันตัวมันสลับสลับกันอยู่ไหมมันควรจะเป็นใครอยู่ทีมใครเขาอยู่อยู่ทีมใครอ่ะ
อยู่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่ไออ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
แม่งขิงอะไรเยอะอายเขา
เอ๊
ใช่
ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ได้เอ๊ไอ้กูนายพี่ได้นะ
คงต้องไปกันอ่ะ
โออาร์ไอออก
สวยแล้วกู
เอ้ย
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ดู
แล้วก็เดิน
รอก่อน
นี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเตรียมอะไรกันเฮ้ยเฮ้ย
นับเลยนะห้า สี่สามสองหนึ่งกินอะไรแล้วเร็ว
กินเงียบไปนะกินเงียบไปนะ
กินเยอะหน่อยฮะ
ตับไก่จานเราเพิ่มเปล่าวะ
ไม่ไม่เท่ากัน ทางกินแป้งขอให้บอกเลย
ผมไม่เอาจริงนี่หว่าน่าไม่พูดเลยอ่ะ
มันคือการแข่งขันด้วย นะอ๋ออ๋อ
เอาเร็วๆครับ
อุ้ยแป้งจะหมดแล้ว
เอ๊ะกินนี่
กินอยู่
ไอ้นี่ไม่ช่วยกินเลย
เอาเนี่ยถ้าพี่ไอช่วยกินก็ชนะแล้วพี่แบงค์อ่ะ กูเจ็บปากกูเนี่ย
เนี่ยเราหยุดกินไปเมื่อกี้นี้
ก็ฉันกินกลับไม่ทอเต็มปากขนาดนั้นน่ะ
มันหมดแล้วมันเหลือคำเดียว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มีถ้วยด้วย มีถ้วยรางวัลด้วย
เย้
โอ้โหชนะแล้วไม่ดีใจหน่อยเหรอ
มันเรียกว่าสะใจดีกว่า
ไอจานยังไม่หมดเลยนะนี่กินไก่
เดี๋ยวไปดูหัวคลิปแล้วกันขอพูดอะไรไว้เยอะแล้ว
พูดแพร่มอยู่คนเดียวนะได้ยินมา
รู้นะใครจะเป็นเบ้ใครเป็นเบ้กูจะใช้ให้กระจายเลย เอาให้อานะเอาให้แบบเอาให้ร้องไห้อะเอาให้แบบเอาให้ร้องไห้อะ
ไม่น่าคู่กับมันเลยพี่พูดจริง
มันยังไม่คู่อ่ะ
สรุปแล้วเราก็เป็นผู้ชนะ
ใช่เราสองคนพี่น้องอ้วนผอม
เฮ้ย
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 มีชื่ออีกแล้วเหรอ
ใครผอมใครผอมใครผอม
นี่ผอม
โอ้โหไอ้อ้วน
จำมั่ม
อยากให้เราสองคนใช้อะไรคนที่แพ้นะพิมพ์กันบอกใต้คอมเมนต์เลยพิมพ์กันมาบอก
แล้วไว้ดูคลิปหน้า
เออ
อ่า
จุกจุกจุกสนุกสนานกันเลย
จะให้เดินแบบไม่กินเผ็ดทั้งวันก็ยังได้
เฮ้ย
เดินหัวไปก่อนเลยนะเดินแบบไม่กินเผ็ดไปซื้อบะหมี่ได้หรือว่า
โอ้ยอยากอยากกินเลยอยากกินเลย
ห้าโมงคนกำลังเลิกงานแล้วเดินแบบ เดินไปซื้อบะหมี่ให้เรากิน
เออ
โอ้ยจำไว้นะ ไอ้พวกที่ใช้เราเยอะๆหรือว่าให้เราทำอะไรหนักๆนะระวังกรรมตามสนอง
นี่พูดเยอะอีกแล้ว
เออขยันพูดอ่ะเนี่ยเราอ่ะเนี่ย
ย้ำโดยดักเดิน
ไอ้
ไอเดินไม่ตลกแล้วคนเห็นไอที่คลิปพี่ไฟแล้ว
เออ
ดูคลิปนี้ดูแบงค์เดิน
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบงค์ยังไม่กล้าเดินไปคู่กันเลย
คลิปนี้จบแล้วฮะเดี๋ยวผมขอเวลาไปฝึกเดินแบบไม่กินเผ็ดก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าอยากให้ทำเมนูต่อไปเมนูอะไรนะฮะคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับ
บาย
ขาก่อนไงขา
เล่นเสียงด้วย
แล้วก็เอามา มา
ไอ้โยนอะไรดิ
อ้าวอ้าว
ตันเขาบอกว่าตันก็ทำได้เหรอ
ทำอะไรอ่ะ
แต่ไม่กินเผ็ดอ่ะ
ไม่เป็นไอ
ไม่เอาโอ้ตัน เฮ้ยอะไรอ่ะ ถึงคราวชิมฮะให้คนที่ไม่กินปลาร้าชิมกับคนที่เป็นเด็กนะฮะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ชิมโถ ช่องเราไม่ธรรมดาแล้วอ่ะเนี่ยพอนั่งอยู่สองคนก็เก่งๆเนี่ยอร่อยไหม
อร่อยเลยอ่ะ ไม่ไม่ค่อยเผ็ดด้วยมีน้ำไหม
เฮ้ย น้ำปลาร้าเป็นไงรสชาติ
นัวมาก รสชาติปลาร้าคือเข้าไปในเนื้อปลาเลยเนื้อปลาทู
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน กดติดตามช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย